สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ส่องญี่ปุ่นวันนี้นะคะ มันก็จะหิวหิวเมาเมาหน่อย เพราะว่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องพิซซ่าใส่กัญชาของร้านพิซซ่าแบรนด์ดังในไทยเจ้าหนึ่งที่คนญี่ปุ่นกำลังพูดถึงอยู่นะคะ บอกตามตรงว่าพี่ชาก็ไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าเขาทำมาขาย มารู้เพราะว่ามันเป็นกระแสในทวิตเตอร์ญี่ปุ่นค่ะ เริ่มจากมีแอคทวิตหนึ่งนะคะ เขาทวิตไว้ว่า ร้านเชนพิซซ่าในไทยออกพิซซ่าหน้าใหม่ Crazy Happy Pizza ท็อปปิ้งเท่าที่เห็นเนี่ยก็เป็นพริกและกัญชา แถมตรงขอบพิซซ่ายังสอดไส้กัญชาชีสไว้อีกในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยน หรือว่าเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยว ก็เลยมาเวนี้ซะเลย เกินคาดมากๆ นี่มัน Amazing Thailand ชัดๆ พอแอคนี้ทวิตไปนะคะ ก็มีคนญี่ปุ่นมารีทวิตไปอีกเพียบ พูดถึงเทรนด์อาหารกัญชาของไทยได้อย่างน่าสนใจดี ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันบ้างนะคะ เริ่มจากความเห็นแรกเลยนะคะ ความเห็นแรกเนี่ยเขาบอกว่ากัญชาที่เมืองไทยเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม ความเห็นต่อมานะคะ เขาบอกว่างุ้ยน่ารักแถมน่ากินอีกน้ำลายไหล คนนี้บอกว่าอยากกินมาก คนนี้เขาก็บอกว่าเอออารมณ์เบื่อผักชีแล้วก็เลยลองเปลี่ยนใส่กัญชาแทนอะไรงี้ใช่ไหมเนี่ย และพี่คนนี้บอกว่าวินาทีที่อยากจะไปเมืองไทยมันซะตอนนี้เลย ความเห็นนี้บอกว่าน่าจะให้ฟีลประมาณอร่อยจนเหมือนบินได้อะไรแบบนี้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าความเห็นต่อมาบอกว่านี่มัน happy set สำหรับผู้ใหญ่ชัดๆ คนนี้มาแนวต่อรองนะคะ อยากให้ญี่ปุ่นทำให้กัญชาถูกกฎหมายมั่ง ถ้าทำให้นะ ผมจะเลิกเหล้าเลย และคนนี้ก็บอกนะคะว่ายังไม่ได้กิน แต่แค่เห็นรูปนี้ก็ happy ตามชื่อแล้ว คนโอซาก้านะคะก็มาถามว่ามี Delivery ส่งมาโอซาก้าบ้างไหม นั้นได้ยะเน่ง และคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบกินผักชี แต่กัญชานี่น่าจะอร่อย คนนี้แบบว่าคนไทยถามจริง คุณคนนี้นะคะเขามาแนววิเคราะห์ประโยชน์นะคะว่า อืม กินแล้วน่าจะนอนหลับดีนะ แม่ความเห็นนี้นี่ถึงกับชื่นชมเลยนะคะว่าประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้ว คนต่อมานะคะเขาบอกว่านี่มันพิซซ่าที่จะทำให้ความอยากอาหารของคุณระเบิดออกมา อื้อหือ ขนาดนั้นเลยนะคะ ความเห็นต่อมานะคะ พิซซ่าเนี่ยทำให้อยากจะขอย้ายถิ่นฐานไปอยู่เมืองไทยเลยนะคะ ความเห็นต่อมาเนี่ยก็บอกว่าปกติรู้สึกว่ากัญชารสชาติมันแปลกๆ อาหารกัญชาก็รสชาติงั้นๆ แต่ฉันชอบอาหารไทยดูแล้วอยากจะลองกินเลย มาแนะนำร้านนี้นะคะ แยกเหม่งจ๋ายเนี่ยมีร้านทำอาหารไทยใส่กัญชาแนะนำเป็นตามเว็บนี้เลยนะคะ คนต่อมาเนี่ยมาแนวตัดพ้อนะคะ อยากให้ญี่ปุ่นมีอาหารกัญชาออกมามั่ง ความเห็นนี้เขาก็เรียกร้องนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำให้ถูกกฎหมายสักทีเถอะ ญี่ปุ่นนี่มันช้าจริงๆ แอลกอฮอล์เนี่ยเสียสุขภาพมากกว่ากัญชาอีกนะรู้หรือเปล่า คุณคนนี้นะคะเขาขอชมคนตั้งชื่อโปรโมชั่นนะคะ Crazy Happy Pizza ชื่อเนี่ยมันเฟี้ยวมากๆ แต่ถ้าญี่ปุ่นมีเนี่ยโกลาหลแน่นอน นอกนั้นนะคะ ความเห็นก็คล้ายๆกันนะคะ ก็คืออยากจะไปเมืองไทยกันเพียบค่ะ อย่างเช่น ตั้งหน้าตั้งตารอคอยไปเที่ยวเมืองไทยเลย บางคนก็หาเพื่อนเลยนะคะว่า ไหนมีใครอยากไปเที่ยวเมืองไทยบ้าง บางคนก็บอกว่าต้องไปเมืองไทยแล้ว แล้วบางคนก็บอกว่าฉันอยากไปเมืองไทยเพื่อไปกินพิซซ่าแหมความเห็นเหล่านี้เนี่ยไปจับกลุ่มมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ เท่าที่อ่านมาเนี่ยก็ไม่เจอคอมเมนต์ที่ไปในทางที่ไม่ดีเลยนะคะ มีแต่ความว้าวซ่าชื่นชม อยากกิน เป็น Amazing Thailand ที่อยากจะมาลอง ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีช่องข่าวญี่ปุ่นมาทำข่าวอาหารกัญชาของร้านอภัยภูเบศรเดย์สปาด้วย ตอนนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นก็ว้าวมากๆเลยนะคะ คนต่างชาติรวมทั้งคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบกินอาหารไทยมากๆ ส่วนตัวคิดว่าถ้าทำแคมเปญดีๆ ทำยิ่งใหญ่โปรโมทระดับประเทศไปเลยเนี่ย เชื่อว่าเรียกนักท่องเที่ยวได้เยอะค่ะ เผลอๆเนี่ยจะกลายเป็นไวรัลระดับโลกได้เลย ส่วนพี่ชาเนี่ยก็ยังไม่เคยลองเลยนะคะ อยากจะลองสักครั้ง ใครมีพิกัดร้านที่ใช้กัญชามาทำอาหารอร่อยๆเนี่ย แจ้งพิกัดแชร์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้พี่ชาก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ